ง่วงนอนหลังกินอิ่มเกิดได้ทุกคน อันตรายหรือไม่ รับมืออย่างไรดี สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์การใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องง่วงนอนหลังจากเรากินอาหารอิ่มๆ เพื่อนๆเป็นกันไหมคะ น่าจะเป็นกันทุกคนเลย เรามาดูซิว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร อาการง่วงนอนหลังกินอิ่มนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่น่าหงุดหงิดใจมาก และรบกวนใครอีกหลายๆคน มักจะเกิดในช่วงมื้อหนักๆ อย่างเช่นมื้อกลางวันและมื้อเย็น จะเป็นที่มาของคำว่าหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนั่นเองค่ะ อาการง่วงนอนหลังกินอิ่มนี้เป็นภาวะทางสรีรวิทยา เกิดมาจากการที่ร่างกายของเรารับคาร์โบไฮเดรตจำนวนมาก ทำให้คนไทยที่ทานข้าวเป็นอาหารหลัก เกิดอาการเหล่านี้ได้บ่อยๆค่ะ กระบวนการที่ทำให้เกิดอาการง่วงนอนหลังกินอิ่มก็คือ การที่สมองสั่งให้ร่างกายใช้พลังงานในการย่อยเพิ่มมากขึ้น ทำให้ต้องพักการทำงานของส่วนอื่นๆของร่างกายให้น้อยลง พร้อมกับการที่ร่างกายหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน เพื่อให้น้ำตาลในตัวเองกลับมาอยู่ในระดับปกติ จึงทำให้ร่างกายจะต้องการเข้าสู่ในภาวะพักผ่อน เพราะฮอร์โมนอินซูลินที่กำลังปรับตัวเอง มักจะมีสารที่ชื่อว่าเมลาโทนิน และเซโรโทนิน ที่ทำให้เกิดอาการง่วงซึม และอวัยวะอื่นๆก็ทำงานช้าลง ทำให้อาการนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ค่อยได้ขยับร่างกายหลังจากกินอิ่มค่ะ แล้วอาการง่วงนอนหลังจากกินอิ่มนี้อันตรายหรือไม่ อาการง่วงนอนหลังกินอิ่มไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ แต่อย่างใดก็ตาม หากเกิดอาการง่วงนอนหลังกินอิ่มก็อาจจะทำให้ผู้ที่ได้รับการพักผ่อนที่น้อยลงอยู่แล้ว เกิดอาการวูบหลับได้ ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายต่อกิจกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การขับรถ การทำงาน และการเรียน ซึ่งอาจเกิดอันตรายและประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตลดลง แล้วเรามีวิธีรับมือกับอาการง่วงนอนหลังกินอิ่มหรือคำว่าฟู้ดโคม่าอย่างไร เรามีวิธีมาบอกค่ะ โดยวิธีแก้อาการง่วงนอนแบบทันทีก็คือ ลุกขึ้นเดินหรือยืดเหยียดร่างกาย การเคลื่อนไหวเบาๆ เช่นเดินไปรอบๆออฟฟิศ หรือยืดเส้นยืดสายจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นค่ะ หรือ 2 ดื่มน้ำเปล่า การดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายสดชื่น และช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารด้วย หรือ 3 ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น วิธีคลาสสิกนี้ช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัส ทำให้ตื่นตัวได้ทันทีค่ะ และ 4 ค่ะ ออกไปรับแสงธรรมชาติ แสงแดดช่วยปรับวงจรการนอนหลับ และทำให้ร่างกายรู้สึกตื่นตัวค่ะ 5 ค่ะ หาของว่างที่ดีต่อสุขภาพ หากยังไม่รู้สึกโหยให้เลือกของว่างที่มีประโยชน์ เช่น ผลไม้รสเปรี้ยวหรือถั่วต่างๆ แทนของหวานจัด 6 ค่ะ ให้กลิ่นหอมช่วยกระตุ้น กลิ่นของกาแฟหรือกลิ่นหอมสดชื่นอื่นๆ สามารถช่วยกระตุ้นสมองได้ค่ะ ส่วนวิธีป้องกันในระยะยาวก็คือ 1 ค่ะ ควบคุมปริมาณอาหาร หลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อใหญ่เกินไป โดยเฉพาะมื้อกลางวัน เพราะจะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก และเกิดอาการง่วงขึ้นได้ หรือ 2 หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตสูง อาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลสูง เช่น ข้าวขาว ขนมหวาน จะกระตุ้นให้เกิดอาการง่วงนอนได้ง่ายกว่าอาหารประเภทอื่นๆค่ะ หรือ 3 เน้นโปรตีนและใยอาหาร เลือกกินอาหารที่มีโปรตีนสูงและมีใยอาหารมากๆ เช่น เนื้อปลา ผักใบเขียว จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่และอิ่มได้นานขึ้น และ 4 ค่ะ พยายามเคี้ยวอาหารช้าๆ การเคี้ยวอย่างละเอียดจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นค่ะ และ 5 นะคะ ไม่ควรนอนทันทีหลังกินข้าวค่ะ ควรรออย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงหลังกินอาหารเสร็จ ก่อนจะล้มตัวลงนอน เพื่อป้องกันปัญหากรดไหลย้อนและช่วยให้ย่อยได้เต็มที่ ส่วนข้อที่ 6 นะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ การนอนหลับไม่พอเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อาการง่วงหลังกินข้าวรุนแรงมากขึ้นค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินและการใช้ชีวิตประจำวัน จะช่วยลดอาการง่วงนอนหลังกินข้าว หรือฟู้ดโคม่าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ